ภัตตานิ
ภัตตานิ
ปิณฑปตานิ
ปิณฑปัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคานหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมกับข้าวบิณฑบาต
พร้อมกับข้าวบิณฑบาต
และของบริวาร
และของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งผลทาน
ซึ่งผลทาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงได้รับ ส่วนบุญ ส่วนกุศล ในครั้งนี้ ถ้าได้รับแล้ว ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีสุขแล้ว ขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ